โลกใบใหญ่หัวใจเรียนรู้
สวัสดีค่ะพวกเราโลกใบใหญ่หัวใจเรียนรู้ อันนี้นะคะเราจะไปกินข้าวกันที่เช็คอินสีกายกันค่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะออกนะคะ อยู่หลังบ้านกันเอาบุญก็ไปเปิดประตูอยู่ ผู้ชายโอขอเสียงสิ
วันนี้เราจะไปกินเสียบ
เออวันนี้ที่ก็จะมีพวกอาหารอีสานเป็นแบบว่าปลาแม่น้ำโขงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีบิงซูมีขนมหวานต่างๆ ให้กินเลย ก็เราจะไปชมบรรยากาศกัน
ครับ
ออกเดินทางแล้วก็ไปกินกันค่ะ
ครับ แต่จะพาเวข้างทาง
ฮะ อันนี้ทำอะไรจ๊ะ
นั่งรอรถแล้วก็รอปิดประตูค่ะ
ดูอะไรอยู่
TikTok อย่ายุ่งเลย
ให้ไปยืนรอเหรอ
ไม่เอารอปิดประตู
เราปิดประตู ใช่โอมได้อะไรของเธอจ๊ะคะ
จะเข้าไหมยังไม่ถึงสถานที่เลย
เอาซื้อมะพร้าวก่อนลูก อยากกินมะพร้าวไม่ใช่เหรอ
แวะซื้อมะพร้าวแล้วยังไม่ถึงสถานที่เลย
โอมก็อยากกินไม่ใช่เหรอลูก
เหรอ
เออตัวเองพูดเองว่าจะกิน
อดีตแล้ว
อดีตแล้ว
ช่างเถอะ
อดีตแล้ว
ไม่ต้องกินแล้วโอม
เอาไปไปไป
บาย
เลี้ยวขวาก่อน
เพื่อที่จะตัดลง
เริ่มเกี่ยงแล้ว
เลี้ยวขวา
เกี่ยงว่าจะไปซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วทะลุวัดไป
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ก็ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เราเข้ามาในซอยแล้ว
และล่าสุดครับทีริพาเรา
เข้าวัด
ร้านแม่งก็ลืบลืบ
แต่ร้านดีนะ
พอเราเข้าวัดไปสิริพูดขึ้นมาเลยว่าคนถึงจุดหมายแล้ว
อย่างที่โอมเดา
มันต้องไปโผล่ริมโขง มันทะลุถึงไหม
โอ้ลูกแมว
นั่นดี
ไม่ใช่ลูกแมว แมว มันคือแมว ไม่ใช่ลูกแมว
แมว
มันคือแมว
ซ้ายจีเอ้ยสีกาย ฉันก็ชอบติดสวนว่ะ
ซ้ายอีกสีไก
ศูนย์เรียนรู้โฮมสเตย์บ้านสีกาย
เฮ้ย มีที่ออกกำลังกายด้วย
ก็มีลูกอบตเหรอลูก
น่าเล่นจุงเลย
ว้ายสีกาย
ในข้างล่างอยู่ไหน
เดี๋ยวซ้ายลูกทีนี้
ตลาด
ถ่ายริม
โขง
โน่นริมโขง
สวยมาก
โขงไม่มีน้ำเลย
นั่นเนี่ยน้ำเต็มอยู่เบื้องยังไหนตรงนี้น้ำ
เราลง
น้ำมันน้อย
น้ำมันน้อย
ไปเล่นได้ไหมเนี่ย
ทรายพวกนี้มันดูดนะลูก ไม่
โอมโอม
นกเต็มเลย
ทรายพวกนี้ที่ว่ามันดูดเพราะว่าทรายมันชุ่มน้ำอยู่บางจุดก็ไปเหยียบมันดินมันไม่แน่นนะมันจะจมลงไปเรื่อยๆนะลูก
เหมือนที่ทะเลเหรอ
ไม่รู้บ้าเหรอไม่ผิดหรอกมั้งมันร้าน
นกเต็มเลย
รถจอดอยู่ใช่รถของกินไหมนะนู้นขาวๆลิบๆอยู่นะ
ไม่ก็นกปกติมันไปบินเกาะเฉย
เนี่ย
มันอยู่ตรงน้ำนะ
อยากว่า
มันได้ปิดใช่ไหมปะ ก่อนมากินร้าน
นี่ดิ เอา
หอ
ปิด
เออมันปิดนั่นไงมันประกาศ
ขายเช่า
เอามันเจ๊ง
เจ๊ง เจ๊ง
เอาไปออกวัด
ไอ้สัตว์
เจ๊ง
ขับมาตั้ง10 กว่าโล
แล้วเราจะไปไหนปะ
โอ้ย
แล้วทำไมเราไม่เช็คก่อนนะโอ้โหนกเต็มเลย
เย่เย่เย่
ถ่ายรูปถ่ายนกแล้วไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับบ้าน
เฮ้ย ไปเที่ยว ไปหาที่ไปต้องดิ
นกเต็มเลยอ่ะ ในกล้องไม่เห็นอ่ะ
เอาเดี๋ยวตั้งใจจะมากินเนี่ยทีนี้ เส้นนี้ทั้งเส้นผมก็ไม่เห็นร้านกินเลยว่ะ
จริงๆแล้ว
ถึงแล้วบ้านต้นจาน
ถึงแล้วบ้านต้นจาน
แล้วก็จะเข้าไปหาอะไรกินกันนะคะ ตอนนี้หิวมากเลย
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เพราะว่าต้องกิน
บรรยากาศรอบๆสวยมากเลย วันนี้เป็นวันอันแบบว่าอากาศแบบกำลัง
ดีอะค่ะที่
แดดร้อนแต่ว่ามันอากาศหนาว
แต่ไม่มีแดด
ไปสำรวจพื้นที่ดูเดี๋ยวไป
ค่ะ
ไปจะเข้าไปดู
ไปทางนี้ไม่ได้ค่ะคุณนาย
อันนี้ก็จะเป็นป้าย นะคะ
อันนี้เป็นแบบส่วนในคาเฟ่นะคะ
ข้างบนก็น่าจะเป็นที่พักนะคะ
อันนี้เป็นส่วนในคาเฟ่มีน้ำมีขนมให้ทาน
ใช่
ข้าวก่อน
นี่บรรยากาศสวยมาก
โอ้ย
เบาให้
กินก่อนได้ไหมกาแฟเราก็
ตรงนี้แหละที่หนูเคยมา
ไม่มีช็อกโกแลตด้วย
อ่ะดูดิมีอะไรกัน
เบี่ยงอย่างนั้นสิลูกก็ค่อยถ่ายเอาเมาตายเลยให้คนดู
มอคค่าเย็น
แล้วก็กาแฟก็จะมีแบบว่ามีร้อนเย็นปั่นมีชาด้วย
หวานปกติ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของแบบ
เห็นไหมล่ะคุณนะ
วิปครีมช็อก
อาหารไหม
สลัดประมาณนี้
ดูไหมคะดูอาหาร คุณครับ
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งแล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็น
ไปไอ้นี่เนาะ
น้ำผลไม้อันนี้ก็จะเป็น
อ่า
เมเกอร์
มีชาไทยมีกินไหมครับ
ก็กินใครจะกินน้ำอะไรสั่งหรือลูกพี่อุ่นมาถ่ายดูน้ำเดี๋ยวเราไปไม่สั่งอาหาร
เอาชาไทย
นี่ก็จะเป็นเมนูข้าง
เย็นๆครับ
ชาไทยเย็นเนาะ
นอก
ครับ
อันนี้คือเขียนเลขข้างหน้ามันเหรอ
เขียนเลยค่ะเลขข้างด้านหลังด้าน
โอเค เดี๋ยวเราก็
ตรงนั้นเลยค่ะ
จะมาสั่งน้ำกัน มี
เอาโอริโอไมโลช็อกโกเฟเป้ค่ะ
เอาช็อกโกแลตเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
หมู
หืม
อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ไม่รู้ด้วย
ตุ๊กตา น่ารัก
เอาเด็กจะกินอะไรมานี่โอ้ที่นั่งน่ารัก
เดี๋ยวเราขอตัว
ไป
ไปเล่นข้างนอกก็ได้มั้ง
สั่งอาหารกันก่อนนะคะ
ไปหาที่นั่งก่อน
คุณใจ
ฮะ อุ้ยหมอนน่านอนมากเลยอ่ะ
สารฝันมากเลยคุณใจ คุณใจ
เราวิ่งเราควรเรา
คุณใจ
มาก
ใช่
ลมมาแบบ
สารฝันมากเลยแก
ลมมาเย็นๆเออเรายังไม่ได้ไป
สารฝันเห็น ฟลามิงโก้ อยู่ทุ่งนา
<laughs>
เราสามารถถ่ายที่สุดเลย เราสามารถลงไปถ่ายถึงรายการอุ้ยตรงนั้นได้
ใช่ ทำไมร้อนเหรอ
มันพัดนิดนึงนะคะทุกคน
น่ากลัวมากเลย เอาหมุนไป
ก็มันเป็นอย่างเงี้ย
มันจะหักของเขาองุ่น
นี่คือทำให้น้องเอง
ถึงคนดีเนาะ
ก็จะเป็นหุ่นไล่กานะคะเขาทำไว้สามารถถ่ายรูปได้นะ
หุ่นหลอนมากเลย
แต่ถ้าใครจะถ่ายรูปแบบเพื่อนยืนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปตรงนู้นหน่อย
เออ นี่นะคะเอามานี่เอานี่
ฟ้ามีอยู่ไหน ตาย
ไม่ มันเปลี่ยนเป็นไอ้หมีสีที่มันเป็นขายาวๆที่ผมจับมันมานั่งอ่ะ นั่นแหละ สวยนะทุกคนแต่ว่า คุณโอมขึ้นไม่ได้ค่ะเตี้ยเกินไป โอ้ตอนนี้ลมแรงมากสามารถทำให้เราพัดลงตกลงไปปิว
ลงปุ๊บปัดข้างเลยทีเดียว
ดูความห่วงร่างกายของ
ขออภัยในเสียงลมนะคะเก็กแล้วหนึ่ง เฮ้ยกลิ่นอาหารคือหอมมาก หิวข้าวมากจ้ะนี่ผมใจไม่ยอมขึ้นไปหรอคุณโอมขึ้นแล้วนะ
เอ้ยพี่เขาขึ้นหน่อย
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะ เฮ้ยสถิต
ไฟฟ้าสถิต
อันลงเลย ไปขึ้นมาเร็วๆอากาศแบบนี้แหละไฟฟ้าสถิตแบบเยอะมากอะ
ไหนบัวลองดิ โอ้บัวไหม
นี่คือคุณอุ่นๆนะคะ
เราเป็นแม่นกไฟลาง
เฮ้ยเราขอ
คำถามคือลงยังไง
คุณโอมขึ้นด้วยอุ้ยเราไม่ขึ้นดีกว่าเรากลัวความสูงอ่ะ เดี๋ยวลงยากนะคะทุกคน
ไปบ๊ายบายใจ
รีบมานะคะคุณอุ่น
เอาบุญปะเนียน
แล้ว
โอ้ my god มันสูง
ไป กลับบ้านไม่ใช่ละ
ไปกินข้าว
เหนื่อย
เรามาจากทางนู้นใช่ไหมโอ้
เราอยากทางนี้
คุณแม่กับคุณพ่อหรือว่าป้าป๋ากับมาผมก็น่าจะ
กินข้าวแล้ว
สั่งอาหารมาแล้วแล้วคือกลิ่นหอมมากอะทุกคน
เราเข้าคืออะไร
ตรงนี้ก็คือเดินผ่านทีคือหิว
คาเฟ่ไหม
หิวมากตรง
คาเฟ่เดี๋ยว แล้วเราสั่งน้ำมาไหมอ่ะ
เราไม่
เราสั่งน้ำมานี่นะ
ได้ยิน เราไป
เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำกันนะคะโอ้ช่วยด้วยสมุบข้าง
คุณผมบัดข้าง
เดินเข้าซุ้มตรงนี้อีกทีนึง ขออนุญาตเรียกซุ้ม
มาแล้วเครื่องดื่มมาแล้วเครื่องดื่มหมดแล้วเร็ววิ่งวิ่ง
ระวังรถตากแดด
จ้า
น้ำสีสวยมากเลยป้าป๋า
เออ ดูนี่อะไรของใคร
ของหมูมีโอริโออ่ะ
ไม่ใช่ อุ้มเพียไป
นี่ของบุ๋ม
ฝาจอกกินวิปครีมไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะผมไม่กินวิปครีม
บวง บวงบวงของเธอนี้
ช็อกโกแลต
มันเป็นของมันอยู่แล้ว
จะเจอของฉันละ
นี่นะคะทุกคนอาหารก่อนอมนิ้วขึ้นมายกขึ้นมา
ของโอมคืออะไร
ชาไทย
บอกดิ
สั่งยิดสอนประมาณเนี้ย
หันมาเอาหันมาเอาหันมาเอาหันมา
ชาไทย ฝาเป็นมอคค่าอร่อย
อันนี้ของป้าป๋าใช่ไหม
ใช่มอคค่าเย็น
นี่มอคค่าเย็นคุณพ่อชอบกิน
รสชาติ
อันนี้อะไรนะเปปปี้
ฮะ
เปปปี้โอริโอ
โอริโอโอริโอแฟเฟ่ช็อกโกแลต โอริโอช็อกโกแลตเฟเฟ่อะไรสักอย่างนี่แหละ
ช็อกโกแลตเย็น
อันนี้ช็อกโกแลตเย็นนะคะ
นี่มีเปลให้นอนเสี่ยงตายด้วย
มาดูอ่ะเนาะ
บุ่งล่องลงไปแล้วตอนนั้น
ป่าไม่กล้าลง
มามีรูรูเงี้ยเสียวเสียว
นั่นแหละ เธออ้วนอีกต่างหากเนี่ยทำไง เดี๋ยวก็หก เอาลงไปเลย
นะ
ถ่ายกินกัน อ๋อผมเข้าปากอ่ะกินไม่ได้
ช็อกโกแลตจม
จน
โอมโอมโอม
ผิดหลอดนะนี่หลอดที่มีช้อนตักมันของยายกบนะนี่
นั่นก็ความแบบ
เอาเหรอ แต่ทำไมของฉันมันงอไม่ได้
อร่อย ชิลเลยท่านโอม ออกหน่อยท่านโอม
เสิร์ฟให้น้องสิ ไม่ขาดหรอกป๋าเห็นตรงนู้นผู้ใหญ่สองคนลงเลยรวมกันน้ำหนักเยอะกว่าป๋าแน่ๆขาดว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วนี่
ถ้าขาดทำไง ทำไงออมบุญ
ตัวหัวเธอได้นี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ฉันไม่กลัวแล้วพวกเธอเขาว่ายน้ำเป็นฉันสบายใจแล้ว แต่สำคัญคือกลับไปอีกทีจะว่ายเป็นไหมหยุดว่ายเอ้ยว่ายน้ำเหมือนปั่นจักรยาน เป็นแล้วเป็นตลอด
น่ากระโดดลงไป
ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนค่ะตอนไปตรงนั้นลมแรงมากเลยเกือบปิว
อร่อยไหม
นั่งดีๆเฮ้ย มาดีๆไม่แกล้งแล้ว
มันไม่ใกล้แล้ว
เอาพูดอะไร
ฝาแล้ว
มานั่งกับป๋าหน่อยป๋าไม่แกล้ง
ใจ
ค่ะทำไมน้ำเขาสี
แล้วลูก
ใจ
สวยจังเลย
มาเร็วลูก
ตอนนั้นใจฉันว่า
หนาวบรรยากาศดีแต่หนาว
จะนั่ง
ใจ
ข้างๆฝา
เอาวิดีโอหรือกล้อง
กล้อง
กล้องแล้วทำไมต้องให้โพสท่า
บรรยากาศดีค่ะ
นี่คะทำไมน้ำเขาเป็นสีอย่างนั้นอะ
น้ำเขาผสมสี
เขาใส่สี turquoise เดี๋ยวนี้เขาใส่สีเวลาน้ำพวกนี้ให้มันเป็นสีมรกต ทำคล้ายๆกับอะไรนะอีวังเวียงอยู่ลาวเหรอ
ใช่
เมื่อก่อน
ช็อกโกแลตเจ้มจนมากค่ะทุกคน
ไม่เห็นปลาดิ ไม่เห็นปลาได้อันนี้
โอ้
ใช่ไหม
มัน
ปลา
ฮะ
ดูสิ
นี่ป้าป๋ามีกางเกง น่ากินมากเลย
หนาว ป๋าเป็นหนุ่มชาวทะเล ป๋าเป็นหนุ่มหน้าร้อนชอบอากาศหนาว
ป่าน่ากลัว
ป่าเป็นเนมอร์
ป๋าเป็นปลา
เป็นนะ
ให้มามีชิมคำหนึ่ง
บ้าสั่งมากินไก่ ไก่นี่ไม่เกี่ยวกับเราหรอกเพราะไอ้เจ้าโอมันชอบกิน
เกี่ยว
น้ำจิ้ม
เอาเกี่ยว
ถามโอมอร่อยไหม
นี่นะคะเป็นจานที่3เป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ
ทำไมไม่ค่อยมีแป้ง
น่ากินมากเลย
อันนี้ก็เป็นลาบปลาแม่น้ำโขงนะคะ
แล้วต้นแล้วปลาแม่น้ำโขง
มัน ลาบปลาก็ถูกแล้วลาบปลาแม่น้ำโขง
โอ้ทำไมหนักจัง
มาลองดูก่อน
มันไหนว่าปลากู ทำไมดูเผินๆเหมือนลาบไก่
ไหนลองดูดิ
<laughs>
เปิ้ลจะอร่อยไหม
นี่ไงเนื้อปลา
หืม
อร่อยไหม
ครับพี่
แซ่บอีหลี ไหนชิมลาบเป็นไง
อร่อยปะป๋า
อร่อยเหรอยังไม่ได้กินเลย มัวแต่ถ่าย งำ เพื่อน
อ๋อ
ยังหัวกบกินอะไร อ้าม อะไรล่ะ
กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs> ป๋าไม่มีของกินป๋าเลย
อ่าฮะ ของเสียบมาถึงเลี้ยว ตำลาว และนี่นะ ต้มยำ
ต้มยำปลาน้ำโขง
แต่นี่ก็ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรข้าวผัดกุ้งทำไมต้องสั่งเป็นข้าวผัดกุ้งวะ
กุ้ง
เพราะว่าชอบกินกุ้ง
แซ่บบอสที่รัก
ยังไม่ได้ชิมเลย
ผมว่าต้มยำอ่ะคุณทำอร่อยที่สุดในโลกแล้วที่รัก อีหลีเนาะโอมเนาะ
ใช่ ฮะ
อ่ะ กินสักทีเถอะมัวแต่ถ่าย
เผ็ด
อันนี้ก็จะเป็น
สุดท้ายแล้วกุ้งแช่น้ำปลา
ใช่
ใครชอบกินกุ้งแช่น้ำปลา
ทำบุญ
กุ้ง
ใครอีก
โฮมชอบอยู่ กลางๆ
เหรอ
บูชอบมาก
ป๋านึกถึงสมัยเมื่อก่อนป๋าเรียนป๋ากินที่อะไรนะ13 เหรียญเซ็นทรัลชั้นล่าง
ฮะ
ร้าน13 เหรียญอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าว
งำ
น้ำลายยืดน่ากลัว
<laughs> อร่อยไหมลูก
น้ำลายยืด
เดี๋ยวเราเก็บไว้กิน จริงๆเราจะไปทะเลอยู่มีนานี้แล้วน่าจะเก็บท้องไปกินทีเดียวเนาะของทะเล
แล้วพอโอมบอกว่าเก็บทองไว้กินป่าก็บอก ทุกวันที่รอ ยังไม่กินกุ้งหอยปูปลาเลยเหรอ
<laughs> ต้อง2 เดือนเนาะ มากินกินกิน
อาบแหละ ต้องเขาแบบดี
ขาเดม เกี้ยง ข้าวผัดอร่อยนะครับวันนี้ข้าวผัดโอเค ลาบปลาน้ำโขงอร่อยอันนี้ยอมรับเลย กุ้งแช่น้ำปลาก็อร่อย
ไม่ใช่น้ำเปล่า หมดเกลี้ยง
ต้มยำไม่เท่าไหร่
จะพูดถึง
อันนี้พูดวิจารณ์ตามตรงนะ
จะพูดถึงเลย
ต้มยำไม่เท่าไหร่ส้มตำก็
เผ็ดเกินไป
ไม่เท่าไหร่ไม่เผ็ดอ่ะ
เจ็บท้องแล้วเนี่ย
มันจืด สองอันนี้จะออกจืด แต่ว่าต้องยอมรับเลยข้าวผัดเนี่ยเที่ยงอร่อยจริง ไม่รวมเฟรนช์ฟรายนะเพราะเฟรนช์ฟรายมันมาตรฐานคือไก่ทอดอร่อยนี่ กระดูกไก่
เนี่ย
เอามาให้ดูทำไม
กระดูกไก่จังเลย
กระดูกไก่ไก่ทอดอร่อย ก็คือก็โอเคนะครับรสชาติอาหาร คือกุ้งเนี่ยอร่อยจริงกุ้งแช่น้ำปลาน้ำยำอร่อยลาบอร่อย แต่ว่ามีต้มยำปลาน้ำโขงแหละกับส้มตำ ไม่ผ่าน แต่ที่เหลืออร่อย โอเค
ถ้าให้10เต็ม
ไม่ต้องไปบอกคะแนนอะไรทั้งนั้นมันรสชาติใครรสชาติมันคนเราชอบกินไม่เหมือนกัน
ส้มตำให้2
<laughs>
โอ้
อิ่มแล้วก็พากันมานอนอืด อืด <laughs> ฮะ
ฝากดูพระจันทร์บนเบียร์
บรรยากาศดี น่ามาอะไรวะ พระจันทร์พระจันทร์
มันไหลตกแล้วโอก็บอกว่าเบียดเนี่ยป๋า
ก็มันไหลโอมอดเอาลูกโอมหนักไงโอมอ้วนมันอยู่ตรงกลางมันก็เลยดึงน้ำหนักก็ลง
เออ หนักอ่ะโอ้
นะ
มาเดินเรียน
ก็ให้โดดไปว่าน้ำนี่
ป๋าก็ลองโดดดู
ใช่
บ้าใครจะขับรถพาเธอกลับเดี๋ยวฉันเปียก
ทอร์นาโด
เป็นไงชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
บรรยากาศดีใช่ไหม
ถ้ามาหน้าหนาวคือโอเคเลย
หน้าร้อนก็ไม่น่ามาเท่าไหร่
ใช่มันร้อน
นะครับบ้านต้นจานเขตอำเภอโพนพิสัย หนองคาย อาหารก็โอเค ฮะ โอเคบางอย่างแต่บางอย่างอร่อยก็อร่อยไปเลยอันไหนที่ ธรรมดาก็ธรรมดาไปหน่อยแต่ก็ถือว่า ก็ใช้ได้ นะ ใครชอบก็มานะครับ
อิ่มแล้วนะคะ
แล้วก็จบแล้วกับร้านอาหารบ้านต้นจาน
วันนี้อร่อยแล้วอิ่มสนุกมากๆเลยก็
มันก็ไม่อร่อยทุกอย่างอะนะของที่ไม่อร่อยมีอยู่แต่ว่าที่เหลือก็อร่อยดี
ใช่
อร่อยที่สุดที่นี่คืออะไร
สำหรับพี่เหรอคุณ
ไก่ทอด
ผู้ชอบเฟรนช์ฟราย
เอาเป็นอาหาร
ไก่ข้าวผัดค่ะผู้ชม
สำหรับป๋าอร่อยที่สุดที่นี่คืออะไรรู้ไหม
หลับ
หลับ
กาแฟ เครื่องดื่ม
ใช่เครื่องดื่มอร่อย
<laughs>
เฮ้ยทำไมไม่สั่งของหวาน
ไม่เห็นมี
มีคุณเห็นเขากินนั่งกินอยู่
หนี
มันมีฮันนี่โทสนี่หว่า
ใช่ <laughs>
ไว้รอบหน้า อ่ะบ๊ายบายผู้ชม
บ๊าย
บ๊าย
หน่อย
บา
บายอย่าลืมติดตามแฟนเพจ
ย
Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไป
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe
เดี๋ยว
ช่องเรา
ใจมีโครงการจะทำอะไรนะ
ฮะ
จะทำอะไรนะอยู่ที่5
อ๋อจะ live stream เกมค่ะ
ฮอกวอตส์เลกา
เกม
Hogwarts Legacy เขายังไม่
ซี่
ป๋าซื้อมาแล้ว
ออก
เปลืองเงินที่หาย
ชื่ออะไร
แล้ว Hogwarts Legacy
ฮะ
ไม่มันให้จองเป็น pre-order
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมันจะได้วันที่10 กุมภานี้นี่ของ P5
อืมโอเคก็
ป๋านี่แหละจะ stream ป๋าเป็นผู้ชายที่ชอบเล่นแฮร์รี่ <laughs> ป๋าจะเป็นพ่อมดมืดป๋าจะใช้อวดาเคดับล่ะ ฆ่าคนได้บอกไม่รู้ว่ะ ใช่ไหมบรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะครับท้องทุ่ง น้ำแล้วก็น้ำ ไป บ๊ายบาย
ครั้งหน้าเราจะไปต่อไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค